ก็กราบสวัสดีครับผมก็มาอยู่กับช่อง JackKung Gamer อีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผม ก็ฉลอง 4,000 sub ทุกคนก็ขอกันมาบอกว่าให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ทำต่อไปอยู่แล้วนะครับผมไม่เลิกนะครับผมรัก FC ทุกคนนะครับผม ถึงยังไงผู้ติดตามผมก็ยังน้อยห่างจาก คนอื่นๆนะครับผมก็ไม่ได้ถือว่าผมดังหรืออะไรหรอกครับผมชอบทำ YouTube อยู่แล้วครับผมเหมือนเราทำ YouTube แล้วมีคนมาชอบคลิปเรานะผมก็ขอเล่ารายละเอียดเลยทางด้านของ Free Fire ครับผมเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมก็อย่าไปนอกเรื่องกันก่อนนะครับผมก็ ขอพูดว่าอย่าลืมกิจกรรมนี้นะครับผมก็แรกนี่ก็จะได้ ชุดตัวเหมือนครบเซตเลยนะครับผมแค่10 ดาวเองนะครับผม ก็ไปชมคลิป Free Fire ที่ผมเล่นลง rank โปรเลยนะครับผมเป็นคลิปโปรเลยนะครับผมทุกคน ไปเลย นี่นะครับผมเจอ AW ของคนนี้นะครับผมสอยหัว ผมไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับทุกคนผมวิ่งและกระโดดกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมโดนชึบแบบอยู่ดีๆก็ล้มแล้วก็มาดูแล้วมาได้ดูคนนี้นะครับผม ดูดิครับสังเกตดูจากการวิ่ง ผมรู้เลยนะครับผมว่าเป็นโปรแน่นอน ตอนนี้โปรระบาดมากเลยนะครับทุกคน ใครที่เจอโปรก็ ผมเห็นแบบ GM ออตโตประกาศใน Facebook อยู่นะครับบอกว่าไปแจ้งโปรได้ที่ลิงก์ที่แอดมินให้เฮ้ยดูดิครับทุกคน เห็นละนี่ไง นั่นไง เฮ้ยมีคนบวกกันข้างหน้าแล้วทุกคน เอาครับผมตอนนี้โปรวิ่งไปแล้วจะเอาไงครับผม ยิงไป1 เม็ดโดนตัวครับโอ้โหเหมือนสโคปล็อกตัวนะครับผมไม่ใช่คราว98นะเฮ้ย ดีนะไม่ล็อกหัวเมื่อกี้นะจะมีอัตราการยิงหัวผมว่าเยอะอยู่นะครับส่วนมากอาจจะเข้าตัวและเข้าหัวนะผม มาดูกันนะผม มันไม่กลัววงเลยนะครับทุกคน เจาะไอ้วอลเลยนะครับผมเฮ้ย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 เอาแล้วเฮ้ย ไม่โดนระเบิดแปลว่าเฮ้ยเฮ้ยวิ่งปั๊มยาได้ด้วยครับทุกคนโอ้โห ผมว่าแล้วทำไมมันกล้าเสี่ยงนอกวงวงก็ไม่ได้ค่อนข้างแรงอะไรนะผม นั่นไงเห็นอีกแล้วทุกคนเฮ้ยโดน150โอ้โหหัวแตก เฮ้ย AW นะครับผมไม่ใช่คา98ที่จะไปล็อกตัว เฮ้ย เฮ้ยเจอแต่โปรครับทุกคนก็ช่วงนี้ก็พักดันแรง หน่อยนะครับผมเพราะว่าโปรเยอะนะครับผม ก็พวกโปรก็จะเอาแบบชื่อแคนดังๆมา ก็ มาอะไรนะครับผมเช่นพวก ผมเห็นในกลุ่ม Facebook กลุ่ม Free Fire อะไร ต่างๆนะครับแบบว่าผมขออภัยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจเจาะจงนะครับผมเห็นแล้วผมขอมาพูดนิดนึงนะครับผมผมขอโทษนะครับผม เขาบอกว่า 7 คิวน่ะแคน 7 คิวนะครับผมเอาโปรมาแบก แต่ผมเห็นในคลิปอื่นๆนะครับผมอาจจะเป็นจริงนะแต่ไม่รู้ว่าแคนจริงไหมนะครับทุกคนก็ผมไม่ได้เจาะจงหรือว่าอะไรนะฮะ แต่ผมเห็น นะครับ เห็นคนตั้งชื่อ 7 คิวนะเยอะนะครับแล้วเล่นโปรนะครับผมแต่ไม่รู้นะครับผมว่าเป็นแคนจริงหรือไม่นะครับผม ผมไม่ได้ตั้งใจเจาะจงหรือด่าหรืออะไรนะครับทุกคน แต่พวกโปรเนี่ยมันชอบตั้งชื่อ แบบทำให้แคน เสื่อมเสียนะครับผมก็คลิปก่อนก็เป็น แคนพี่เนียมนะครับผม MMJ TV นะครับผม มันเห็นคนแล้วนั่นน่ะเห็นไหมคนวิ่งไปนู่นแล้ว ยิงเอ็นจะก้าวด้วยครับทุกคน เฮ้ยมาทำอะไรวะเนี่ยมันอยู่นิ่งๆอ่ะ อ้าวกดออกเฉยทุกคนเฮ้ยกดออกเฉยอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย